Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Mobile Armor ตัวใหม่นะเป็น Mobile Armor ที่มีความรู้สึกว่ามันย้อนแย้งตัวเองหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะครับว่าไอ้ที่ผมบอกว่ามันย้อนแย้งเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับมา Mobile Armor ตัวนี้นะครับผมชื่อว่า Gundam TR6 Inlet นะครับผมก็เป็นตัวที่ น่าจะอยู่ใน นิยายนะครับผมอ่ะแต่ที่แน่ๆไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นของทีทานนะถ้าหากว่าจำไม่ผิดนะครับ ขออภัยด้วยนะตัวนี้ผมข้อมูลน้อยนะครับผม อ่ะมาว่ากันนะครับผม Mobile Armor ตัวนี้เนี่ยเป็นประเภทผสมนะครับ เป็นประเภทผสมนะแล้วก็ชาร์จเริ่มต้นก็คือ5ชาร์จนะครับผมความถนัดนะครับก็คือบนอวกาศแล้วก็พื้นดินนะครับผมอันนี้จะถนัดนะส่วนน้ำก็จะสูญเสียค่า status ลงไปนะครับโอเคเราไปดูค่า status กันเลยนะครับผมว่า Mobile Armor ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับไป มาครับผมเริ่มจากHP นะครับ HP อยู่ที่ 51,000 เลยนะ ก็สมเป็น Mobile Armor นะโจมตี beam 2,300 นะครับผมโจมตีวัตถุ 1,000 นะครับ ป้องกัน beam 2,100 นะครับป้องกันวัตถุ 1,700 แล้วก็ damage critical อยู่ที่ 78 นะครับค่าความแม่นยำ 406 อัตราการหลบหลีก 198 ค่าความว่องไว 308 นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟู EN อยู่ที่ 331 นั่นเองนะครับ จากค่า status นะมันพอเราดูมาแล้วเนี่ยคือมันมีความเป็นไปได้ว่าMobile Armor ตัวเนี้ย Inlet เนี่ยมันเป็นสายผสมที่ทำ damage นะครับผม เพราะว่า damage มันมีมาให้อยู่ที่ 2,300 นะก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ใช้ beam ในการโจมตีเป็นหลักนะครับผม ส่วนเรื่องป้องกันนะครับผมนี่เขาก็บอกมาว่า มีอยู่ 2,100 นะ 1,700 นะ มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นสายผสมที่ทำ damage นั่นแหละนะครับถ้าหากว่าเป็นสายผสมที่ออกแนวก่อกวนหรือแนว support อะไรอย่างนี้ ค่าป้องกันมันจะสูงกว่านี้นะครับผมค่าป้องกันเนาะก็สังเกตตามนี้เอานะครับแล้วก็มีเรื่องของ damage critical เนี่ย ถ้าหากว่า Mobile Armor ตัวนี้เนี่ยมีการ support การโจมตี critical ติด 100% นะครับผมบอกได้เลยว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะแรงนะครับส่วนค่าความแม่นยำก็ไม่ต้องห่วงนะครับสูงนะค่าแม่นยำสูงนะครับอัตราการหลบหลีกก็เกือบที่จะหลบไม่ได้นะครับ198 ใช้คำว่าเกือบแล้วกันนะครับถ้าหากว่ามีการ buff แล้วก็มีการลดค่า status ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะหลบได้นั่นเองนะครับผม ส่วนค่าความว่องไวก็โอเคตัวมันใหญ่เทอะทะนะครับ308 ก็ตามนั้นแหละนะส่วนการชาร์จ EN นะครับผมบอกได้เลยว่าไปแอบดูแง้มๆมาแล้วนะ skill มันมีการชาร์จ EN การชาร์จ skill ของมันอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น 331 ในการฟื้นฟู EN นะไม่ต้องห่วงครับอันนี้นะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเลยนะครับผมเพราะ skill มันมีการชาร์จให้อยู่แล้วนะครับไปกลับไปดูที่หน้า skill กันต่อนะครับผมว่าเป็นไงเนาะ มาครับผม skill แรกนะครับเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะว่าชื่อว่า I feel นะครับขณะเริ่มต่อสู้ตัวเองจะเพิ่มความแม่นยำนะครับผมแล้วก็ติดสถานะ barrier คุ้มครองด้วยนะและมีการบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสง beam และติดสถานะกำแพงเหล็กในวงเล็บ ความเสียหายจาก skill นะครับและก็สร้างความต้านทานสภาวะมึนงงด้วยนะครับสุดท้าย สร้างความต้านทานสภาวะใช้ skill ไม่ได้ด้วยนะ skill ขณะเริ่มต่อสู้ก็คือ buff ช่วยตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับผม เริ่มแรกเลยก็คือเพิ่มความแม่นยำใช่ไหมคือตัวเองน่ะมันมีความแม่นยำอยู่แล้วนะครับผมก็จะเพิ่มความแม่นยำเข้าไปอีกก็จะยัดเข้าไปอีก 200% นะครับเสร็จแล้วเนี่ยติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับผม HP ของ barrier นะครับจะอยู่ที่ 80,000 นะครับ damage ที่จะเข้าก็คือ 2,000 นะตามนั้นแหละนะครับ ติด barrier แล้วเนี่ยทำไมต้องติดบล็อกศูนย์ความเสียหาย beam ด้วยนะครับผมก็ตามนั้นนะคือมันบล็อกศูนย์ความเสียหาย beam นะแต่ว่าวัตถุก็จะติดสถานะ barrier คุ้มครองไง ประมาณนี้นะครับ บล็อกศูนย์ความเสียหาย beam นะครับผมจะติดให้ก็คือ damage ที่ต่ำกว่า 30,000 นะครับผมจะไม่มีผลนะจะกลายเป็นศูนย์ทันทีนะครับก็จะติดให้อยู่ที่ 30 วิด้วยกันนะครับผมส่วนเรื่องของกำแพงเหล็กก็เช่นเดียวกันนะครับกำแพงเหล็กอันนี้เขาเขียนว่าความเสียหายจาก skill นะครับก็หมายความว่าการที่โดนสถานะ skill สีเหลืองนะครับ damage สีเหลืองเนี่ยคือมันจะไม่เข้านะครับมันจะโดนแค่1 damage เท่านั้นนะไม่ว่าจะติดการเผาหรือติดการระเบิด ไม่รู้ว่ามันจะรวมไปถึงเรื่องของสะท้อนหรือเปล่านะครับ แบบสถานะเคาน์เตอร์อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต่อมานะครับผม เรื่องของการสร้างความต้านทานสภาวะมึนงงนะครับ ก็เป็นการป้องกัน skill stun นะครับผมแล้วก็ป้องกันใช้ skill ไม่ได้นะก็เป็นระยะเวลา 30 วิเช่นเดียวกันนะครับผม โอเคเนาะมา เรามาดูกันนะ skill ต่อมามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับหุ่นมันเท่นะ skill ธรรมดาที่2นะครับผมเขาเขียนว่า ปล่อยเคฮานะครับอ่านผิดขออภัยนะ ปล่อยเคฮาแบบกระหน่ำยิงนะครับผมก็เขียนไว้แค่นั้นนะครับเนี่ยแปลว่าไอ้ตัว Mobile Armor ตัวนี้เนี่ยคือมันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีโดรนของตัวเองใช่ไหมไอ้ตัวนี้นะครับผมเฮ้ยมันดูดีนะ โดรนมันก็เท่นะครับ มาดูกันนะครับผมโจมตีเดี่ยวเน้นประเภทโจมตีนะครับลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ แล้วก็โจมตีโดน 100% นะครับผมมีการโจมตีตรงตัวด้วย เพิ่มความรุนแรงต่อประเภทโจมตีนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอย่างแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้อ่านตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับไล่โจมตีซ้ำในวงเล็บเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam แล้วก็มีการล้างบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสง beam ด้วยนะครับ ตัวเองจะชาร์จ EN นะและก็ก่อสภาวะใช้ EN ไม่ได้นะครับ นี่ไงไอ้ตรงนี้ไงถึงบอกว่ามันย้อนแย้งนะครับผม มาเริ่มกันก่อนนะครับ skill นี้นะครับผมมันจะเน้นหุ่นที่เป็นประเภทโจมตีนะครับ ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามนะครับมีหุ่นสายประเภทโจมตีอยู่นะไม่ว่าจะยืนอยู่แนวหน้าหรือแนวหลังนะครับผม skill นี้เนี่ยมันจะออกไปตีก่อนนะครับเล็งตัวนั้นก่อนเลยนะครับแต่ในกรณีที่ ฝั่งตรงข้ามไม่มีประเภทโจมตีนะครับผมมันก็จะโจมตีแบบสุ่ม มันจะสุ่มมั่วไปเลยนะครับ ต่อมานะ skill นี้เนี่ยคือจะมีการโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ ก็คือโจมตีแบบเจาะเกราะเข้าไปเนาะอันนี้ก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีการการันตีด้วยว่า โจมตีโดน 100% นะครับเสียงรบกวนร่างแยกไม่เป็นผลนะครับผมแล้วก็โจมตีตรงตัวนะ คือไม่เป็นผลนะตัวตายตัวแทนแล้วก็ parry นะครับไม่เป็นผลเลย ถัดมานะครับผม เขาแจ้งอยู่แล้วใช่ไหมว่าเน้นประเภทโจมตีนะครับแล้วถ้าหากว่ามันยิงใส่ประเภทโจมตี ก็จะมีการเพิ่มความรุนแรงต่อประเภทนั้นด้วยนะครับ ถ้ายิงโดนประเภทโจมตีนะครับผมมันจะแรงขึ้นอยู่ 150% นะครับ แล้วก็ในวงเล็บนะ ถ้าหากว่าไอหุ่นที่เราโจมตีเข้าไปเนี่ยมันมีสถานะ buff เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam นะครับผม มันก็จะโดนอีก 150% นะครับ จะยิงแรงขึ้นอีก 150% นะและมีโอกาสนะครับผม 100% เลยนะที่จะล้างบล็อกศูนย์ความเสียหาย beam ออกไปด้วยนะครับ ไอตัวนี้นี่คือบอกเลยว่าต่อให้บล็อก beam อ่ะมันก็ล้างออกไปอยู่ดีนะครับผมแต่จริงๆตัวเองไม่ต้องล้างก็ได้นะเพราะว่าตัวเองก็มีการยิง ทะลวง skill ลดความเสียหายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าล้างบล็อกศูนย์ความเสียหายออกไปด้วยก็จะดีมากๆนะเพราะว่าเผื่อว่า damage ของตัวเองเนี่ยจะยิงไม่ทะลุบล็อกนะครับผมก็เลยล้างออกไปให้นะโอกาสติดคือ 100% เลยนะครับ เสร็จแล้วนะตัวเองเนี่ยจะมีการ buff นะครับผมซึ่งการ buff ของมันอ่ะมันย้อนแย้งนะครับก็คือมันจะชาร์จ EN ให้กับตัวเองนะครับผม 100% และก็ก่อสภาวะใช้ EN ไม่ได้ใส่กับตัวเองนะครับ งงเลยนะครับผม ชาร์จ EN นะให้ตัวเอง 100% ก็คือ ถังเต็มอ่ะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยจะโดนสถานะก่อสภาวะใช้ EN ไม่ได้นะครับก็คือใช้ท่าไม่ตายไม่ได้นั่นเองนะ เป็นระยะเวลา 12 วินะครับผมที่จะใช้ท่าไม่ตายไม่ได้นะครับ นี่แหละมันย้อนแย้งกันอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วคุณจะชาร์จ EN ให้ตัวเองทำไมในเมื่อตัวเองใช้ท่าไม่ตายไม่ได้นะครับผม ก็ตามนั้นนะครับ เอาละต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่3นะ ก็เหมือนเดิมนะครับชื่อว่าปล่อย KH2 นะครับผมแบบยิงต่อเนื่องออกไปนะครับก็เหมือน skill แบบ เหมือน skill เมื่อกี้นะก็คือปล่อย KH เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาอ่านว่า KH หรือว่า KHR นะครับผมอ่านผิดขออภัยจริงๆนะ อันนี้ผมข้อมูลน้อยมากนะครับ แต่ดูแล้วมันน่าจะเป็นโดรนของ Mobile Armor ตัวนี้นะมาว่ากันนะครับผมโจมตีเดี่ยวเน้นประเภทโจมตีลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับแล้วก็มีการโจมตีโดน 100% โจมตีตรงตัวเพิ่มความรุนแรงต่อประเภทโจมตีด้วยนะครับผมแล้วก็ไล่โจมตีซ้ำเพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุวัตถุเอาละโอเค skill นี้มันจะมีความแตกต่างจาก skill เมื่อกี้นิดนึงคือถ้ามองอย่างเงี้ยหน้าตามันจะคล้ายกันนะแต่ skill ธรรมดาที่2กับที่3มันจะต่างกันแค่อย่างเดียวนะครับก็คือ ถ้าหากว่า ไอ้ mobile suit ตัวที่เป็นเป้าหมายนะครับมีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุนะครับผมมันจะโดนแรงขึ้น 150% นะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะ ตัวเองก็ชาร์จ EN แล้วก็ก่อสภาวะใช้ EN ไม่ได้นะครับผมเหมือนกันเป๊ะนะครับแล้วก็ค่าโจมตีนี้ก็คือเน้นไปที่ mobile suit ประเภทโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับเมื่อโจมตีโดนตัวที่เป็นประเภทตรงกับเงื่อนไขนะครับก็คือประเภทโจมตีเนาะมันจะโดนแรงขึ้นอีก 150% นะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่ามีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุก็จะโดนเข้าไปอีก 150% นะครับตามนั้นแหละนะ ต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่ 4 นะชื่อว่า Big Wing Cannon 2 นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ปืนหลักในการยิงแล้วใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นปืนหลักใช่ไหมปืนที่มันติดอยู่ตรงหน้าอกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นปืนที่อยู่ตรงหน้าอกหรือเปล่านะ โอเคมาดูกันนะครับ โจมตีเดี่ยวเน้นประเภทโจมตีอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ โจมตีลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน 100%โจมตีตรงตัวนะครับ อันนี้สเปคเหมือนเดิมเป๊ะนะครับผม แล้วก็มีการเพิ่มความรุนแรงต่อประเภทโจมตีด้วยนะครับ ก็จะโดนแรงขึ้นอีก 150% สเปคเหมือนกันนะครับผม อันนี้มีความแตกต่างนิดนึงนะ ก็คือ ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ติดสถานะ critical 100%นะครับผม ก็จะโดนโจมตีแรงขึ้น 100%นะ แล้วก็มีโอกาส 100%ที่จะล้างบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสง beam นะครับ ตัวเองมุกเดิมเลย ชาร์จ EN ให้ 100%แล้วก็ก่อสภาวะใช้ EN ไม่ได้ใส่กับตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ก็งงๆนะ งงๆแปลกๆดีนะครับ อ่ะ มาสรุปกันก่อนนะครับผม skill ธรรมดาที่ 2 3 แล้วก็ 4 นะ มันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ skill ธรรมดาที่2นะครับผมจะเพิ่มความรุนแรงก็ต่อเมื่อ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการ buff เพิ่มความเสียหาย beam นะครับผม ส่วน skill ที่3เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นเพิ่มความเสียหายวัตถุนะ ก็จะโดนแรงขึ้นนะครับ ส่วนไอ้ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ skill ธรรมดาที่4นะ ก็จะเปลี่ยนไปก็กลายเป็นว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการการันตีว่าโจมตีเป็น critical 100%นะครับ มันจึงจะโดนแรงขึ้น 150% นะครับผม ก็ตามนั้นเนาะ ต่อมานะครับผมก็เป็นเรื่องของท่าไม้ตายกันแล้วนะ ไอคอนก็เป็นรูปไอคอนที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับแต่ผมชอบนะไอคอนนี้มันเหมือน โจมตีแบบเกาะแตกยังไงก็ไม่รู้นะครับ เรามาอ่านกันเนาะท่าไม้ตายนะครับผมชื่อว่าโจมตีประสานนะ โจมตีเดี่ยวแนวหลังนะครับผมลำแสง beam แล้วก็มีการโจมตีหลายขั้นนะครับโอเค โจมตีเดี่ยวแนวหลังนะครับผมไอ้คำนี้ก็คือว่าจะโจมตีตัวที่ยืนอยู่หลังสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวลำดับที่5ใช่ไหมเนี่ยตามแซกเลยนะครับผมมันจะเล็งใส่ตัวลำดับที่5นะถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามนะครับมี Mobile Armor โผล่ลงมานะครับมันก็จะโจมตี Mobile Armor แทนนะครับผมเข้าใจกันตรงนี้เนาะ โอเคนะแล้วก็ต่อมานะครับผม ลำแสง beam โจมตีหลายขั้นนะครับก็อย่างที่เห็นเนาะว่ามันใช้โดรนนะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าโดรนแล้วกันนะเพราะผมไม่รู้นะว่ามันเป็นโดรนหรือว่าเป็นอะไรมันจะใช้โดรนนะครับผมเนี่ย มาโจมตีประสานกันนะครับแล้วก็เป็น beam แบบล้วนเลยมันก็เลยบอกว่าเป็นการโจมตีหลายขั้นนะ ก็นับเอานะว่ามัน damage กี่ตัวนะครับ ไหนขอดูใหม่หน่อย โอเคอ่ะโดน6ตัวมันอีก7นะครับผมก็แปลว่ายิงทั้งหมด7ฮิตนะครับ7ครั้งด้วยกันนะก็มากกว่า5ครั้งอ่ะมันก็นับว่าเป็นการโจมตีหลายขั้นนะครับไอ้ตัวนี้โจมตีไปทั้งหมด7ครั้งนะครับผม มาต่อมานะครับผม ชะงักโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ การโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายก็คือโจมตีแบบเจาะเกราะนะครับผมแล้วก็โจมตีโดน 100% นะครับผมเสียงรบกวนร่างแยกไม่เป็นผลนะครับมีการโจมตีตรงตัวด้วยนะ ตัวตายตัวแทนและ parry ป้องกันไม่ได้นะครับผม ถัดมานะครับผมเพิ่มความรุนแรงต่อประเภทปกป้องนะครับ คำว่าประเภทปกป้องนะครับผมเฮ้ยทำไมมันไม่ใช่ประเภทป้องกันนะครับ ทำไมมันเป็นคำว่าปกป้องนะ ประเภทปกป้องก็คือ MA สายป้องกันนั่นเองนะครับMA สายป้องกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าปกป้องนะครับนี่อย่าง Alpha i c w o o d ตัวนี้นะครับเห็นไหม ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะประเภทปกป้องเห็นไหมAlpha i c w o o d ตัวนี้นะครับผมเป็นประเภทปกป้องนะก็คือสายป้องกันของ MA นั่นเองนะครับถ้าเจอแบบเนี้ยมันจะโจมตีแรงขึ้นนะครับผม โอเคเนาะ เรามาดูต่อนะ ไหนดูซิ ก็จะโดนแรงขึ้นอยู่ที่ 100% นะครับ จะโดนแรงขึ้น 100% นะ แล้วก็โจมตี ไล่โจมตีซ้ำนะครับ เพิ่มความเสียหาย จากการโจมตีลำแสงบีมนะครับผม ก็จะโดนอีก 100% นะครับผม ต่อมานะก็จะมีโอกาส 100% เลยนะที่จะล้างบล็อกศูนย์ความเสียหายบีมออกไปนะครับพรรคพวกทั้งหมด จะฟื้นฟู EN นะครับผมก็จะฟื้นฟูให้อยู่ที่ 40% นะครับตามนี้แหละเนาะทีนี้ damage มันค่อนข้างน่าสนใจนะครับบอกเลยนะว่า damage ไอ้ถ้าไม่ตายเนี่ยมันอยู่ที่ 26,000 เลยนะครับผมเฮ้ยอยู่ที่ 26,000 เลยนะแรงนะครับบอกได้เลยว่าแรงนะตัวนี้นะครับ Gundam TR6 Inlet ตัวนี้นะครับผมเป็นประเภทผสมที่ออกมาเพื่อ จัดการ Mobile Armor นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละนะ คือ ถ้าไม่ตายมันอ่ะคือชัดเจนเลยว่ามันบอกว่ามันออกมาจัดการ Mobile Armor นะประเภทปกป้องนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ MA ตัวไหนนิยมใช้กันมากที่สุดล่ะ ก็คือ MA ตัวนี้ครับ Alpha i c r u s ไอตัวย้อมตัวนี้นะครับผมซึ่งมันก็เป็นประเภทปกป้องนะก็แปลว่ามันออกมาแก้ทางไอตัวนี้แหละนะครับ มันไม่ได้ออกมาแก้ทางตัวไหนหรอกนี่เลย มันออกมาแก้ตัวนี้ ง่ายๆนะครับผมเนี่ย ชัดเจนนะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับผมคิดว่าจะใช่แหละ มันไม่น่าจะเป็นตัวไหนแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้คนเขานิยมใช้ Alpha ICU ในการเล่นกันนะครับไอตัวนี้มันก็เลยออกมาเล่นแต่มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ ถ้าไม่ตายนะครับผม มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้แหละไอ้ skill ธรรมดาเนี่ยมันติดสถานะใช้ EN ไม่ได้ ก็แปลว่าตัวเองจะใช้ท่าไม่ตายไม่ได้นั่นเองนะเพราะว่าถ้าไม่ตายเนี่ยมันต้องใช้ EN ถูกไหม อันนี้คือปัญหานะครับ แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า เราจะต้องมี mobile suit ที่คอยติดสถานะ ล้าง ใช้ EN ไม่ได้ออกไปให้กับไอ้ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเราฟังแล้วมันย้อนแย้งอ่ะใช่ไหม skill ธรรมดาน่ะชาร์จ EN แต่ว่าก่อสภาวะใช้ EN ไม่ได้ใส่ตัวเองนะครับ แล้วอย่างเงี้ยถ้าเป็นในลักษณะเนี้ยแล้วมันจะจบจะสิ้นตรงไหนอ่ะมันก็ไม่จบไม่สิ้นถูกไหม มันก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ธรรมดาเนี่ย มันไม่มีการติดชาร์จด้วยนะ ก็คือแบบมาปั๊บมันก็เล่นเลย skill ธรรมดาเลยนะครับผมมันไม่มีสถานะเวลาติดชาร์จให้หน่วงเวลา เป็นช่องว่างให้เราได้ใช้ทำไม่ตายนะครับ แปลว่าไอตัว Inlet ตัวเนี้ยมันจะต้อง มี mobile suit คอยช่วยนะครับ คือหา mobile suit ที่ติดสถานะ ช่วยให้มันใช้ EN ได้ด้วยนะครับผมไอตัวนี้นะ ถ้าหากว่าผู้เล่นไม่มี ผมบอกได้เลยว่ามันมีโอกาสสูงนะที่มันจะปิดความสามารถของตัวเองด้วย skill ธรรมดาของตัวเองเนี่ยแหละ มันมีความเป็นไปได้สูงนะ ว่ามันจะโดนปิดสถานะในตัวของมันเองนะครับ ถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยไม่มี mobile suit ที่คอยล้างก่อสภาวะใช้ EN ไม่ได้ให้มันนะครับผม แต่ บอกได้เลยนะว่าแต่นะ ถ้าไอตัว Inlet ตัวนี้นะครับ มันได้ใช้ถ้าไม่ตายเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นประเภทผสมสาย damage นะครับ สามารถทำ damage ได้นั่นเองนะ โอเคนะครับผมอย่าลืมไป build damage ให้มันด้วยนะครับโจมตี beam นะ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ โดเอ้ยนึกว่าจะได้ MA ตัวใหม่ โอ้ดีฟสไตล์